ดูวิดีโอจาก YouTube ยังไงให้ได้เงินนะครับ วันนี้ผมมีแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android แล้วก็สามารถที่เล่นได้ในคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับ ถอนเงินขั้นต่ำแค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้แล้วว่ามันคือแอปอะไรหรือเว็บไซต์อะไรก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะจะมารีวิวนะในส่วนของแอปพลิเคชันใหม่นะครับแล้วก็เป็นเว็บไซต์ด้วยนั่นเองนะครับ ก็แอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะทำเงินได้ด้วยการเราดูวิดีโอจาก YouTube นะครับแล้วก็สามารถทำเงินได้เนาะแล้วก็ผมไปเจอนะครับ โพสต์ของคุณซาฟราอิสมาเอลก็น่าจะเป็นคน มาเลเซียนะครับก็เขาโพสต์เป็นภาษามาเลนะครับแล้วก็ วิดีโออันนี้นะครับเราสามารถที่จะดูได้นะครับ1วิดีโอจะเท่ากับ1ดอลลาร์ USD นะครับแล้วก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับแล้วก็นะครับผมนะเราสามารถที่จะสมัครได้ผ่านเว็บไซต์นะครับอันนี้เลยเนาะแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เป็นแอปพลิเคชันก็เป็นอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปเลยนะ อันนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการ ทำเงินจากเจ้าตัวเว็บไซต์แล้วก็เจ้าตัวแอปนี้กันเลยนะครับ อันนี้คือเป็นบิลการถอนเงินเนาะเป็นหลักฐานการถอนเงินของเขานั่นเองนะเขาถอนเงินไปอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ ถอนเงินเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2021 นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ก็แรกเริ่มนะครับผมก็ขอดาวน์โหลดแอปก่อนนะ ผมจะดาวน์โหลดผ่านของเขาเลยนะ ดาวน์โหลดแอปกดเลยนะ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็Google Play หรือไม่ไอ App Store นะผมพูดผิดเมื่อกี้เนาะโอเค ผมกดนะ เปิดใน App Store Play Store แล้วก็กดติดตั้งกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมนะแอปนี้เป็นแอปใหม่เนาะก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 5,000 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผมไปดูรีวิวจากในYouTube นะก็มีหลายคนนะที่เป็นของต่างประเทศนะที่รีวิวอยู่แล้วก็สามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับอ้าวก็อันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวของไทยเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในของเวอร์ชั่นของคนไทยเรามีช่องไหนบ้างที่ทำไปแล้วนะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้คือผมก็ขอเริ่มต้นในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่เปิดแอปอีกนะ ผมจะไปสมัครแอปก่อนนะ ก็คือผมจะไปสมัครผ่านอะไร ผ่าน เดี๋ยวก่อนเปิดนะ ผมจะไปสมัครผ่านเว็บไซต์นะครับผมนะ ก็คือจะไปกดลิงก์ register อันนี้เลยนะครับผมนะ กดไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์การสมัครที่เป็นเว็บไซต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็จะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันเนาะ เพื่อนๆก็สามารถไปดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของผมได้ หรือไม่ก็จะไปสมัครผ่านลิงก์ของผมได้เช่นกันนะครับ หรือถ้ามีของเพื่อนก็ไปสมัครผ่านของเพื่อนได้เช่นกันนะครับพอเรากดที่ลิงก์เว็บไซต์ก็จะมาอยู่แบบนี้เลยนะครับ ก็มันจะมีให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้ก็กด accept ไปนะ ก็จะมีคำว่า username นะ username แล้วก็ first name แล้วก็ last name แล้วก็ email address แล้วก็ password แล้วก็ confirm password นะครับ แล้วก็กด I am not robot นะครับ ก็ ช่อง username นะก็คือช่องแรกตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานั้นใส่ชื่อเล่นของเราที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ที่เป็น first name ก็เป็นชื่อของเรานะครับ แนะนำให้เราเป็นใส่ชื่อจริง แล้วก็นามสกุลจริงที่ตรงกับ PayPal ของเรา เพราะว่าแอปนี้จะถอนเงินผ่านเข้าสู่บัญชี PayPal นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นอีเมลนะครับ ก็ใส่อีเมลจริงของเรานะครับ แล้วก็ใส่ password ของเราด้วยก็คือรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็กด I am not robot ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ ติ๊กตามที่เขาต้องการอันนี้ก็น่าจะเป็นตะแกรงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้แหละผมคิดว่านะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับ พอเรา confirm เสร็จเราก็กดคำว่า sign up ได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะหลังจากที่เรากดคำว่า sign up เมื่อกี้มันก็จะขึ้นว่า thank you นะครับ please verify your email นะครับ ก็คือให้เราไป confirm email เขาจะส่งนะครับไปที่อีเมลที่เรากรอกไว้เมื่อกี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในอีเมลกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้คือเป็นอีเมลนะครับผมก็คือ hi studio นะครับ ก็คือเป็น username ที่ผมใส่ชื่อเมื่อกี้แล้วก็ผมก็กด verify นะครับ แล้วก็ ผมกดเพิ่มเติมแล้วก็กด Chrome นะครับ ผมใช้ Chrome ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเขาจะทำการ verify อีเมลของเรานะครับ ก็จะเป็นการสมัครเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับผมนะก็รอสักครู่หนึ่งเนาะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ให้เรานั้นนะครับ อันนี้ก็เราก็อยู่ในระบบแล้วนะ ก็ต่อไปนี้นะครับเราก็สามารถทำงานได้บนเว็บไซต์อันนี้เลยนะ หรือเราจะไป เปิดในแอปก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ให้เราไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อกี้ นะครับ ผมก็หาแอปแป๊บหนึ่ง ผมก็กดที่แอปนะครับ แล้วก็ กดคำว่าเปิดนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันเมื่อกี้ที่เราสมัครมาไม่ใช่ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็เราก็กด next next ไปนะครับ แล้วก็ start นะครับ ตรงนี้เนาะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็จากนั้นก็เราต้องทำอะไรต่อนะเราก็ต้องกดคำว่า login นะครับก็ให้เรากด login ตามที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับผมนะก็ใส่อะไรบ้างเนาะในส่วนของ login นะครับก็ให้เราใส่ username หรือใส่อีเมลที่เราสมัครไว้ แล้วก็ใส่ password นะครับผ่านที่เราตั้งไว้เมื่อกี้แล้วก็กดคำว่า I am not robot นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกนะครับตรงนี้เนาะ พอเราเลือกเสร็จนะครับ ในส่วนนี้เราก็กด ในส่วนของ เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ <laughs> ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดคำว่า login ได้เลยนะ เพื่อทำการเข้าสู่ระบบเนาะโอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบในส่วนของแอปกันเลยนะครับ
โอเคครับ ก็หลังจากที่เราได้เข้าสู่ระบบนะในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ก็หน้าตาก็เหมือนกันที่เราเข้าสู่ระบบ ในส่วนของเว็บไซต์นะครับหน้าตาก็เหมือนกันเลยเนาะก็ สำหรับเพื่อนๆนะผมที่ดาวน์โหลดแอป หรือไม่ก็ที่เล่นบนเว็บไซต์ก็เราก็เลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะเล่นบนแอปพลิเคชัน หรือบนเว็บไซต์เพราะว่าการทำงานมันคล้ายกันมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมนะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำเงินกันนะก็คือสร้างรายได้จากเจ้าตัวแอปนี้กันเลยนะครับ ก็ให้เรามาที่เมนูคำว่า workout นะครับ เมนูแรกเลยนะครับผมนะกดเข้าไปหนึ่งครั้ง นะครับ โอเคลืมไปทุกคนนะเดี๋ยวผมย้อนกลับก่อนนะครับ เพราะว่าจะให้ดูก่อนว่าตอนนี้ ผมมีเงินอยู่ใน balance นะครับ อยู่กี่บาทนะเพราะว่าเพิ่งเริ่มสมัครเองนะครับ ก็ให้เรามาที่เมนูคำว่า earning นะครับตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งโอเค ตอนนี้นะผมมียอดเงินอยู่ใน balance ก็คือ total balance นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ0บาทนะไอ้ไม่ใช่ที่0ดอลลาร์ เอาใหม่ทุกคนกดใหม่เนาะ รอสักครู่หนึ่ง อยู่ที่ total 0ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เราก็ไปสร้างรายได้กันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้รับกี่บาทนะครับ โอเค กดที่ workout เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเรานั้นเป็นเพศอะไรครับ ก็จะมีเพศชาย เพศหญิง แล้วก็ view all ก็คือว่าเราจะดูทั้งหมดนะครับ ก็ผมขอเลือกเป็นเพศชายนะครับ ผมนะ ก็คือเป็นเพศชายเลย กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับก็จะมี นะครับในส่วนที่ for men นะครับ ก็คือ for ผู้ชายสำหรับผู้ชาย select workout นะครับให้เราเลือกเนาะก็จะมีวิดีโอนะครับให้เราเลือกนะครับผม ก็อันนี้ก็จะมีวิดีโออันนี้ ก็จะมี เขาเขียนว่าเป็น start นะ start workout นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ด้วยเนาะ ซึ่งนะครับผมนะถ้าเราจะดูวิดีโอไหนนะเราต้องดูให้จบนะครับ เราดูให้จบเราถึงจะได้รับเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาเขียนว่า 1 วิดีโอนะครับเท่ากับ 0.5 ดอลลาร์ถึง 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิดีโอไหนนะที่มีมูลค่าเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มก็แล้วกันเนาะ โอเค ผมจะสุ่มเอาอันนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมกดที่คำว่า start workout นะครับ กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะครับผม
แล้วก็ตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะเขาบอกว่า important นะ มันจะมีกฎอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งข้อแรกนะครับผมนะเขาจะบอกว่านะ your balance will return นะครับผมนะ 0.00 USD every Monday at 12 am นะ ก็คือว่า ยอดเงินนะใน balance ของเรานะครับผมจะกลับมาเป็น 0.00 ดอลลาร์นะครับในทุกๆ Monday Sunday Monday ในทุกๆวันจันทร์นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนหรือเปล่าไม่ก็เที่ยงวันนะครับถ้าเรานั้นไม่ได้ดูวิดีโอนะครับอย่างน้อย 4 วิดีโอต่อ 1 สัปดาห์ หมายความว่าข้อ 1 คือเราต้องดูวิดีโออย่างน้อย 4 วิดีโอต่อ 1 สัปดาห์ เงินของเราถึงจะไม่ถูกรีเซ็ตเป็น 0.001 ดอลลาร์ แต่ถ้าใน 1 สัปดาห์นั้นเราดูวิดีโอไม่จบหรือไม่ก็ไม่ถึง 4 วิดีโอนะ เรายอดเงินของเราจะถูกรีเซ็ตวันจันทร์นะครับเป็น 0.00 ดอลลาร์นะครับ สมมุติว่าเรามีอยู่ 7 ดอลลาร์นะ แล้วก็ถอนขั้นต่ำมันอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีอยู่ที่ 7 ดอลลาร์ แล้วก็เราดูวิดีโอไม่จบนะ ไม่ถึง 4 วิดีโอนะ ขั้นต่ำนะ ระบบเขาจะรีเซ็ตใหม่นะครับ เหลือ 0.00 ดอลลาร์นะ ก็หมายความว่าจะเหลือศูนย์ไม่ได้สักบาทเลยนะครับ โอเค ข้อที่ 2 ก็คือว่า you may watch as many workout video as you like, but you will be paid for one workout per day เขาว่าถ้าเรานะครับจะดูวิดีโอนะครับ แล้วแต่เราจะดูวิดีโอเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าระบบนะเขาจะจ่ายให้เราแค่ 1 วิดีโอเท่านั้นเองต่อวันนะครับ ก็คือ 1 workout เท่านั้นเองต่อวัน ถึงแม้เราจะดูมากกว่านั้นก็ตามเนาะ ข้อ 3 นะครับ เขาบอกว่านะ เราต้องดูวิดีโอจนจบนะ เราถึงจะได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ตอนนี้นะครับ เขาเปลี่ยนแล้วจากเมื่อก่อนคือเราสามารถถอนเงินได้อยู่ที่ 10 ดอลลาร์ที่ผมบอกเมื่อกี้ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น minimum นะ balance 25 USD is required to withdraw fund เราสามารถถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 25 ดอลลาร์นะ ถ้าแบบนี้คือเราต้องดู ถ้าสมมติว่าเราได้ดูวิดีโอแล้วก็ได้วันละ 1 ดอลลาร์ เราต้องดูวิดีโอจนครบ 25 ครั้ง เราถึงจะได้รับ 25 ดอลลาร์ แล้วก็สามารถถอนเงินได้เนาะ 25 ดอลลาร์ก็ประมาณ 750 บาทนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้อ 4 you may withdraw fund out per month payment will be อะไรสักอย่างนะ ก็คือว่าเราจะถอนเงินนะครับต้องใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ เงินถึงจะเข้านะถ้าผมแปลไม่ผิดในส่วนนี้เนาะ เมื่อก่อนคือมันจะมีแค่ 4 ข้อเท่านั้นเองเนาะ ข้อ 5 นี่คือเป็นกฎใหม่นะครับผม โอเค เราก็กด I understand นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นะครับผมนะก็จะมีวิดีโอนะครับ ตรงนี้เนาะก็คือเราต้องดูวิดีโอนะครับ ตรงนี้ให้จบนะ แล้วก็วิดีโอข้างล่างไม่มีนะครับ เราก็กด ดูวิดีโอนะครับ หรือตรงนี้เขาคิดว่า in progress นะครับ main core workout 30 นาที main core workout 30 นาที เราต้องดู 30 นาทีอ่ะผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ You will not be credit if you
Click away from this screen you attempt เราต้องกดตรงนี้เหรอ โอเคนะผมกดไปแล้วทุกคนนะ แล้วก็เราต้องดูวิดีโอให้จบนะ เราถึงจะได้รับ เหรียญนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอดูวิดีโอตรงนี้ให้จบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้รับกี่ดอลลาร์ด้วยกันนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันเนาะ
โอเคครับผมนะ ก็หลังจากที่เราได้ทำการดูวิดีโอเสร็จนะ เขาก็เขียนว่า Congrats you did it นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการกดที่ My Earning นะครับที่ปุ่ม นั่นเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะพาไปที่ balance นั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ผมก็มียอดเงินนะครับในบัญชีอยู่ที่ 1 ดอลลาร์แล้วนะครับผมนะก็ เป็นอันว่านะเราทำงานวันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมที่เหลือคือเราก็มาเช็คอินนะครับก็คือมาดูวิดีโอแบบนี้แหละเนาะวันละ 30 นาทีนะครับก็ดูไป 4 วันติดต่อกันนะครับก็คือว่าเราต้องดูอย่างต่ำก็คือ 4 วันติดต่อกันนะครับหรือถ้าเรา อาจจะดู 5 วัน 6 วัน 7 วันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือก็ยิ่งดีเลยนะ แต่ถ้าเราดูต่ำกว่า 3 วันนะ ไม่ใช่ต่ำกว่า 4 วันก็คือสมมติว่าเราดูแค่ 3 วันนะ ระบบก็จะรีเซ็ตนะเงินใน balance ของเรานะเหลือศูนย์นะ วันจันทร์นั่นเองนะ ทุกๆ วันจันทร์ระบบก็จะดูนะ จะมาตรวจสอบว่าเรานั้นได้ทำการดูวิดีโอครบ 4 วันหรือเปล่า ถ้าไม่ครบเขาก็จะรีเซ็ตเป็น0บาทไอ้0ดอลลาร์นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของการทำงานนะครับ ในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า workout4cash นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เราสามารถที่จะหาเงินเพิ่มเติมได้นะครับ จากการที่เราไป แนะนำเพื่อนก็ได้เช่นกัน ก็คือมาที่เมนู refer a friend and earn นะครับ ก็คือสามารถที่จะหาเงินได้จากการที่เราไปแนะนำเพื่อนนะครับ โดยที่เรามา copy ลิงก์ของเราตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ไปส่งให้เพื่อนนะให้เพื่อนดาวน์โหลดผ่าน แอปของเราก็คือผ่านลิงก์ของเรานั่นเองเนาะไม่ต้องใส่โค้ดแนะนำของเพื่อนเนาะแค่เขามาดาวน์โหลดนะผ่านลิงก์ของเราแค่นั้นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ในส่วนของอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่แล้วกันเนาะถ้ามันมีอะไรพิเศษมากมายนะหรือไม่ก็เกี่ยวกับเมนูต่างๆเนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่ก็แล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็แอปนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS Android แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันตอนถอนเงินนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ